ซี แอล อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไรทุกชิ้นคุณภาพดี เสียอ้ำเขาการันตี ถูกดีมีประกัน ซี แอล อะไหล่ยนต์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  รถยนต์และรถปิกอัพ โทรศัพท์สอบถามได้เลย ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ของเขาดี ถูกดี มีประกัน ของเขาดี ถูกดี มีประกัน ซี แอล อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไรทุกชิ้นคุณภาพดี เสียอ้ำเขาการันตี ถูกดี มีประกัน รถยนต์และรถปิกอัพ โทรศัพท์สอบถามได้เลย ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ของเขาดี ถูกดี มีประกัน ขอ เขาดี ถูกดี มีประกัน ถูกดี มีประกัน ถูกดี มีประกัน ซี แอล อะไหล่ยนต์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 
เพื่อนๆครับผมว่าหลายๆคนเคยได้ยินคำว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแต่จริงๆแล้วห้อยขาจริงๆมันต้องแบบนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่อัมพวานี่คือห้อยห้อยลงน้ำไปเลยนี่คือแม่น้ำแม่กลองและร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เป็นแบบคล้ายๆบ้านไทยโบราณอยู่ริมน้ำตอนนี้ผมกำลังเนี่ยด้านข้างมีเสียงเรือหางยาววิ่งปาดปูดปาดปูดชื่อก๋วยเตี๋ยวแซ่บ เตี๋ยวห้อยขาบ้านณ ตุ๊กจ้า อยู่ที่อัมพวานะครับบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นไม่ต้อง search Google คุณ search Google เพราะอะไรอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลับเลยก็ว่าได้แล้ววันนี้ผมสั่ง signature ทั้งหมดเข้ามาลองชิมดูซึ่ง signature อันแรกนะครับที่อยากจะลองให้ชิมก็คืออันนี้เลยก๋วยเตี๋ยว นะครับต้มยำ น้ำลายไหลไข่เยี่ยวม้าคุณดูไข่เยี่ยวม้าสิ นี่คือเป็นไข่เยี่ยวม้าที่มีลูกชิ้นล้อมอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ต้องลองชิมกันดูว่าอร่อยแค่ไหนราคาเริ่มต้นแค่สี่สิบบาทเดี๋ยวลองดูครับว่าอร่อยแค่ไหน เมนูแรกนะครับผมสั่งเส้นเล็กต้มยำนะครับไข่เยี่ยวม้าบอกว่าเป็น signature ของร้านนี้เลยมีไข่เยี่ยวม้ากับไข่ต้ม ทุกครั้งที่กินก๋วยเตี๋ยวก็ขอลองหน่อย อืม คือก๋วยเตี๋ยวไทยเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวโบราณมีหมูแดงมีหมูสับนะครับ มีลูกชิ้น ผมสัมผัสถึงกุ้งแห้งมีตับด้วย นะครับอันนี้เลย signature ของก๋วยเตี๋ยวโบราณ กลมกล่อมไม่เผ็ดแล้วก็มีความหวานนำนิดนิดนึงนะครับแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้าเขาเหมือนเป็นลูกชิ้นก้อนใหญ่ๆแล้วเอาไข่เยี่ยวม้ายัดเข้าไป อือหือ มันลงตัวคือคือปกติเราก็ไม่ได้กินไข่เยี่ยวม้านะตัวผมก็ไม่ได้กินนะแต่วันนี้คือกินแล้ว เอออร่อย อีกคำหนึ่ง เป็นไข่ ยางมะตูมซึ่งปกติเนี่ย ผมบอกนิดนึงตอนแรกผมเห็นเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไข่อะแต่พอพี่ตุ๊กเขาทำมาให้กินอือหืออันนี้บอกเลยนะฮะ ว่าอ่าเราเจอแล้ว นี่ไงกุ้งแห้งยักษ์ ไม่รู้ใส่กุ้งแห้งตัวขนาดนี้ ขายได้ไงเริ่มต้นสี่สิบบาท นะครับอันนี้เป็นไข่ยางมะตูม ขออนุญาตนะครับอืม อืมรสชาติก๋วยเตี๋ยวคล้ายกัน ตัวตัวสำคัญอยู่ที่ไข่ อืม อืมไข่อร่อยอ่ะ จานที่สองผ่านไป นะครับขออนุญาตอย่างละหน่อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วร้านนี้มี signature เยอะมากอันนี้เลย เพิ่งออมใหม่ๆ นะครับแซ่บส้มโอ นะครับแล้วอะไรรู้ป่ะใส่ส้มโอเยอะมาก เจ็ดสิบบาทอันนี้ทำเป็นบะหมี่แห้ง คือผมก็ผมไม่เคยกินนะส้มโอกับก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกขอลองชิม อ๋อ อืม เฮ้ยอร่อยเฉยอันนี้อร่อยเลยอืม ส้มโอมันเปรี้ยวหวานอ่ะเฮ้ยมันอร่อยเฉยอันนี้อร่อยจริงๆ ถ้ามากินอันนี้เลยลองดู signature นี้อันนี้ทีหลังก็ได้เป็นเบิ้ลแต่ผมว่าอันนี้อร่อยมันลงตัวส้มโอกับงงเหมือนกันนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะกินส้มโอกับก๋วยเตี๋ยวคนคิดนี่คือแบบสรรหาจริง
Okay.
อืม เมื่อกี้พี่ตุ๊กบอกว่า ต้องกินกับน้ำซุปไม่ซุปแล้วอันนี้ลงตัวเลย นะครับขออนุญาตโอเลี้ยง โอเลี้ยงโบราณกินที่ก็ใช้ได้อันนี้เป็นของกินเล่นนะครับเกี๊ยวกุ้งนะครับ อันนี้ทางร้านจัดมาให้เกี๊ยวกุ้งนะครับเกี๊ยวกุ้งมีนึ่งกับทอด อืม อืมอร่อย นี่ทอด บอกเลยว่าอร่อยนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาของหวานครับอันนี้เลยทับทิมสลิมโบราณซึ่งเขาบอกว่าเขาทำเองนะครับผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกก็เลยสั่งมาชิมซะหน่อยเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วสลิมเนี่ยที่ผมชอบเพราะความหอมของน้ำกะทิวันนี้ขอชิมหน่อย อืม อันนี้หอมมากเลยหอมหอมหอม อันนี้เป็น signature นะครับที่ต้องพูดเบาๆเพราะเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน อันนี้รีวิวยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวอีกของหวานนี่คือแบบ อืม ทับทิมกรอบกับสลิม ขอชิมทับทิมกรอบนิดนึง อืม สรุปง่ายๆ อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวที่นี่แล้วต้องตบด้วยนี่ทับทิมกรอบปลาสลิมห้ามพลาดเลย ไม่ได้เชียร์แต่บอกเลยว่าอร่อยจริงกับก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นชามละสี่สิบบาทนะครับ search ใน Google เลยตามที่ผมบอกเลยนะแซ่บก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านณตุ๊กจ้าอยู่ริมน้ำคือแค่วิวเนี่ยคือคุณก็คุ้มค่าแล้วราคาก๋วยเตี๋ยวจะเริ่มต้นสี่สิบบาทอันนี้คือ signature นะเจ็ดสิบบาทผมบอกเลยนะถ้ากินคนเดียวมาเนี่ยสั่งโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่งร้อยเดียวอิ่มอยู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆสำหรับคนที่เดินทางมาแถวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไปแออัดนะครับอันนี้เป็นร้านลับที่อยู่ที่อัมพวาฝากติดตามนะครับขอบคุณครับ